กันพี่หิวข้าวอ่ะ กันพี่หิวข้าว
โอเค
กันพี่หิวข้าว
ไป ไปก็ไป พี่ซันเอาจุดใส่ปืนหน่อยดิ
โอเค
โอ้ยมันติดบนอ้อพี่ซัน
ตีดระดับนี้แล้วนะ
พี่ เอา จุดดิ
ตะลิ้วมาตะลิ้ว
ไฟมันแรง
ใส่เข้าไป
อืมยัง เดี๋ยวไฟมันยังหมูแหง ปืน ไปแล้วไปแล้ว
ได้กินอยู่บ่เนาะนี่
จะรู้รู้ ปล่อยเออเอาเลย
คิดว่าจะได้กินไหม
ไม่ได้กิน นี่
โอ้ย อย่าเพิ่งพัดอย่าเพิ่งพัด เอาพัดเลยพัดเลย
ใส่เยอะๆเลย เอออะไรอะไรอะไรเออ เอ๊ะ ขีดฟองอย่างน้อยเลย
เฮ้ยไม่ต้องพัดแล้ว มันได้มันจนได้
ไก่แล้วไก่แล้วไก่แล้ว
ระดับนี้แล้วมันต้องได้กิน
แต่ก็เกือบไม่ได้กินแล้วนะ พริก
กำลังสวยเลย
สเลย ไม่ปิดไฟอ่ะ
น้ำมันใส่น้อยเกิน เราว่าจะให้มันพอดี แต่สุดท้ายจะน้อยเกินไป
เอาอีกเอาอีกเอาเยอะๆเลย เอาให้มันดำๆหน่อย น้ำมันขืนเมื่อวานทำไม
เอาเพื่อดำๆอ่ะ
นี่เลย
ไปเอาจานมาอย่าปล่อยให้มันไหม้ดิ
มาแล้ว
อืมทำไมมันควันจังเลย ใช่ไหม
ไม่รู้ใช่ใช่ใช่ เออตอนนี้ พี่กันเราไปให้แม่คิวกันไหม
อืม
ไปพี่ซันเอาไปให้แม่คิวกันเลย
อืมมา
เออพี่ซันไปไปของกระป๋องกันไหม
ได้เราจะล้างจานเสร็จก่อนนะ
โอเคแต่ยังไม่มีน้ำไม้เลยนะ
ใช่เราก็ต้องไปทำเลย
โอเค เอาเราให้มันยำสิ เอา ขาดแล้ว เออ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 ทำเป็นไหม
สบายมาก
เอาโชว์ดู เฮ้ยทำได้จริงดิ
อ่ะนี่ไงดู นี่
นี่แล้วเก็บยังไง
ไม่เก็บแล้วรูดมาอย่างนี้ไง
อุ้ย ของแท้เอาทำไมดู แต่ตรงนี้เนาะ ลองดู เออพี่จันแล้วมันจับยังไงอ่ะ เอาหน่อยดิ
เอ้ยมันชื่อกิ้งก่าหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่พี่มันเป็นกิ่งไม้
อ้าวเหรอ อืม
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ วันที่เราไม่ต้องการมันก็มีหลายเนาะ วันที่เรา วันที่เราต้องการไม่มีเลยดู
โอ้เซ็งว่ะ
ว่ะพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้ว
พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้ว ก่อนจะเอาอะไรไปกินพรุ่งนี้
เอา เอา มะม่วงไปกินที่โรงเรียนนี่นะ
พี่หมายถึงข้าว
เอาไข่ต้มแล้วกันพี่
โอเคเดี๋ยวพี่จะได้กินด้วยเอาสักห้าฟองดีนะ
เฮ้อบัดทีนี้ ผมจะได้กินไหมเนี่ย
พี่กินดิ
ได้กินกี่
ตั้งห้าฟองนะ
แล้วพี่อยากจะได้กินกี่ฟอง
ก็ประมาณสองฟองครึ่ง
เหรอฮะ ไอผมอ่ะ
เออ แล้วก็สองฟองครึ่ง
เหรอ พี่ตาทำไมควายมันเป็นสีนั้นอ่ะ
ก็ควายตอนนี้เขาเรียกว่าควายเผือกไงล่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วมันกินได้ไหม
ไม่รู้สิ
พี่ซันเร็วๆ เฮ้ยพี่ผมจะใส่ชุดนักเรียนวิ่ง